สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ bitcoin ล่าสุดในภาพระยะสั้น ที่เริ่ม sideway ออกข้างบริเวณโซน 73,000 จนถึง 72,000 โดยประมาณ พฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกถึงสัญญาณอะไร แรงซื้อเริ่มอ่อนตัวลงแล้วหรือเปล่า หลังจากนี้ครับใครที่เทรดฟิวเจอร์ใช้เลเวลเลในการเข้าเทรดระมัดระวังนะครับข้อมูล on-chain ได้ออกมาย้ำเตือนแล้ว ชี้ชัดพอสมควรว่าหลังจากนี้มีโอกาสที่จะเกิดความผันผวนที่รุนแรงเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วใครที่เทรดระมัดระวังกันไว้ด้วยครับ และสิ่งสำคัญครับเอาคอยหนึ่งเหรียญที่กำลังร้อนแรงในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ มีวาฬกำลังทำอะไรบางอย่างกับเหรียญนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ไปติดตามรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนก่อนครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ ใครที่มารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe ก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยเนาะผมขอแค่คนละไลค์ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้มีคลิปออกมาบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่ารีบดูก่อนนะครับที่เอาคอยเหล่านั้นเนี่ยจะวิ่งนะครับซึ่งก็มีเอาคอยหลากหลายเหรียญที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาพอสมควร ใครที่ได้ทำตามแผนผมก็ดีใจด้วยเนาะเอาเลยครับเพื่อนๆไปรับฟังข้อมูลของผมในวันนี้กันเลยละกันครับถ้าเพื่อนๆและก่อนที่จะไปอัปเดตกันเนาะผมก็ฝากใครที่อยาก support ผมนะครับก็มี 2 กรณีนะครับ 1 กรณีแรกก็คือเป็นการเข้าแบบฟรีๆเพื่อนๆผมรับคนที่เทรดฟิวเจอร์จริงๆเท่านั้นนะครับเพื่อเข้าห้องไลน์เทรดเพื่อนๆสแกน QR code ไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็ผมมีแจกฟรี 30 USDT จำนวนจำกัดในเดือนนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขทุกๆข้อได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เทรดฟิวเจอร์หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาเทรดอยากจะเทรด spot หรือจะไม่เทรดก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นกรณีในการสมัคร member YouTube แผนก็จะเหมือนเพื่อนๆในห้องไลน์เลยนะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่คนที่ support กับคนที่เข้าห้องฟรีเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin กันก่อนเลยกันนะครับซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะรอรับ Bitcoin นะครับหรือ Bitcoin มีโอกาสที่จะย่อพักตัวเกิดขึ้นได้นี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับจุดรับสำคัญอยู่แถวๆ 69,000 และก็ลงได้ถึง 63,000 อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลนะครับอันนี้เรายังสามารถรอรับที่โซนนี้ได้อยู่สำหรับใครที่จะเข้าเทรด Bitcoin อ่ะเนาะซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ ในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะการที่เบรกทะลุอะไรครับในฝั่งของแนวต้านของฟิโบนัชชีออกมาผมได้พูดถึงการสะสมพลังเพื่อที่จะไปต่อของเขานะครับในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นเห็นได้ว่ามีการเบรกนะครับโซนนี้เนาะโซนนี้นะครับเป็นในฝั่งของแนวต้านสำคัญเบรกออกมาเพื่อนๆอาจจะดูยากหน่อยนะแต่เขา sideway ออกข้างเนี่ยครับเส้นสีเหลืองๆตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นนะเส้นสีเหลืองๆตรงเนี้ยเป็นเส้นฟิโบนัชชีเขาเบรกออกมาจากจุดนี้เนี่ยเบรกขึ้นมา sideway ออกข้างนะครับมา test แนวรับสำคัญจากฟิโบนัชชีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงไหนอีกนะครับจากการที่เบรกทะลุออกมา sideway ออกข้างอันนี้ก็ไม่ได้หลุดฟิโบนัชชีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็จะมีช่วงล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับแถวๆเนี้ยนะครับมีการทะลุลงมาแต่ดึงกลับขึ้นคืนได้เพราะว่าแถวๆเนี้ยเนี่ยในฝั่งของสภาพคล่องแล้วก็ funding rate หรือคนใช้ leverage ในการเข้าเทรดมันสูงทำให้ Whale หรือว่านะครับต้องมีการล้างสภาพคล่องหน่อยนะครับ เจ้าก็ต้องมีการล้างสภาพคล่องหน่อย เพื่อทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาสมดุลนั่นเองฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการเกิดการ sideway หรือแรงซื้อที่มันอ่อนแรงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ราคาอาจจะเกิดการย่อได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็มีสัญญาณในฝั่งของ bearish divergence ค้างมาอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงนี้เห็นว่าราคามีการปรับตัวขึ้นแต่ RSI เนี่ยมันสวนทางกัน ฉะนั้นแล้วการย่อลงมา retest หรือพักตัวจากการเกิดสัญญาณ bearish divergence เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าในภาพในฝั่งของ S หรือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับในฝั่งของ RSI เนี่ยต่ำลงเรื่อยๆกับราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็จะเห็นว่าเกิด bearish divergence มีการย่อ และสุดท้ายก็เด้งขึ้นต่อ bearish divergence ย่อเล็กน้อยเด้งขึ้นต่อ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดอีกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ในฝั่งของ Sto ก็อยู่โซน overbought แล้วด้วย ซึ่งแผนการเทรดมันสามารถทำได้หลายกรณีนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ กรณีฝั่งขา short นะมันก็สามารถทำได้ แต่ผมเองเนี่ยก็ยังไม่อยากที่จะไปสวนเทรนด์ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้าเทรดของผมนะ ผมก็จะมองว่าประมาณนี้นะเพื่อนๆ และจุด SL เนี่ยผมก็จะมองเป็นประมาณ 74,000 โดยประมาณทำไมถึงต้องเป็น 74,000 ด้วยนะครับ 1 เรามาดูในฝั่งของ funding rate ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงในฝั่งของขา long นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเกิดความผันผวนเกิดขึ้น ล้างทั้งฝั่งขา long และก็ขา short ทำไมผมถึงต้องบอกว่าทั้งขา long และก็ขา short เพราะว่าจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องระยะสั้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ราวๆประมาณ 73,000 ขึ้นไป ซึ่งมันจะเป็นการ break high เก่าออกไปด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นแล้วราคาจะผันผวนค่อนข้างอยู่ในกรอบ sideway อาจจะเทรดยากนะใครที่เทรดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขอบล่างอยู่ราวๆประมาณ 71,000 หรือ 70,000 ตัวเลขกลมๆ นั่นแล้วครับ ช่วงโซนราคาที่ราคา bitcoin อาจจะวิ่งในภาพระยะสั้นต่อจากนี้จะเป็นราวๆประมาณการ break high เก่าออกไปนะครับ break high นี้ออกไป เพื่อที่อาจจะเกิดสัญญาณ bearish divergence อีกรอบหนึ่งจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับประมาณนี้ผมทำไว้ในกรอบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารอดูกันนะครับว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบที่ผมทำเอาไว้จริง ๆ หรือเปล่า นะครับส่วนผมเองจะยังไม่ได้เข้าเทรด Bitcoin ตอนนี้นะเพราะว่าใน H1 เนี่ยนะครับหรือ Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ย Sto ลงมา reset แล้วผมอาจจะรอกดเข้าเทรดแถวๆปลายยอดหน่อยนะครับค่อยโฟกัสการเทรดกัน แต่วันนี้เราก็ได้มีการเข้าเทรดเอาคอยกันไปแล้วนะครับก็ได้มีการล็อกกำไรไว้แล้วเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้ว Bitcoin มีแผนเทรดประมาณนี้ครับในฝั่งของขา short นะส่วนผมเองก็ไม่ได้แนะนำในฝั่งของขา short แล้วกันครับเพราะว่าผมไม่อยากที่จะสวนเทรนด์ส่วนใครที่จะรอในฝั่งของขา long นะครับก็รอแถวๆโฟกัสโซนด้านล่างนะครับฟิโบนัชชีโซนเราประมาณสัก 70,000 ตัวเลขกลมๆ หรืออาจจะ 69,000 หรือช่วงไหนแถวๆเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางแผนกับเพื่อนๆใน community ของผมอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นเพื่อนๆใครที่ดูคลิปของผมอยู่ก็ลองเอาแผนของผมไปใช้ประมาณนี้ได้นะครับโดยที่เรามาดูกันใน time frame 4ชั่วโมงจะเห็นว่าราคา bitcoin ยังไม่ยอมหลุดในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะครับ การร่วงลงมาเนี่ยนะครับหลายช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนการร่วงเพื่อล้างสภาพคล่องเพื่อให้ตลาดเนี่ยกลับมาสู่สมดุลจากความร้อนแรงของคนที่เทรดฟิวเจอร์อยู่แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาร่วงปุ๊บแล้วเด้งขึ้นคืนและยืนเหนือ 2 เส้นนี้ได้อยู่เสมอ ซึ่งปัจจุบันก็ยังยืนเหนือได้นะครับฉะนั้นแล้วผมก็มองว่าก็ยังไม่น่าที่จะไปสวนเทรนด์สักเท่าไหร่ถ้าในส่วนตัวของผมนะซึ่งผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับเพราะว่าแรงซื้อมันก็อ่อนแรงจริงนะครับแต่ผมมองว่าเทรนด์เนี่ยมันยังคงเป็นขาขึ้นที่ยังค่อนข้างที่จะดูดีอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วก็ลอง run trend ต่อไปดีกว่านะครับหรือไปโฟกัสในฝั่งของ altcoin ที่ยังคุ้มเสี่ยงดีกว่า ว่าเมื่อวานนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตในฝั่งของ XRP ไปนะครับใครที่ทำตามแผนก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะสำหรับ XRP นั่นเองนะครับผมกับเพื่อนๆใน community เนี่ยเราก็เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็จะมีในฝั่งของแผนเล่นสั้นวันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นแผนเล่นสั้นที่ผมอัปเดตไปเนาะก็ประมาณ 30 นาทีนะครับราคาก็ได้มีการปรับตัวมาในภาพระยะสั้นเนาะผมก็ได้บอกให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกกำไรเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแผนของเพื่อนๆ community เหาฉลามของผมนะก็จะเป็นแผนในห้องไลน์แล้วก็จะเป็นแผนสำหรับ member YouTube ด้วยนะครับที่อยู่ใน Discord ซึ่งใครสนใจที่จะมาจอยกันนะครับอย่าลืมนะครับผมมี 2 กรณี ก็คือกรณีที่ 1 เข้าห้องไลน์แบบฟรีๆแต่ผมขอรับคนที่เทรดฟิวเจอร์จริงๆ และเทรดประจำเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขทุกๆ ข้อได้เลยนะครับหรือสแกน QR Code Line ทักเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้แบบฟรีๆผมมีแจก 30 USDT ด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้เทรดฟิวเจอร์เป็นประจำนะครับแต่ว่าอยากเข้ามาวางแผนเทรดกับผม ผมก็มีแผนเทรดเหมือนกันเลยนะครับแต่เพื่อนๆจะเทรดหรือไม่เทรดก็ตามสะดวกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจ่ายตังค์ support ผมเนาะกดสมัครหน้าช่อง YouTube ผมได้เลยครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึง XRP ก็คงไม่ได้นะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างร้อนแรง และมีการปรับตัวกว่า 20%นะครับในห้วงของเมื่อวานนี้นะครับพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวเลย สาเหตุที่มาที่ไปอาจจะมาจาก whale หรือวาฬที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นในรอบนี้นะครับได้มีการช้อน XRP ไปจำนวนมหาศาล โอ้โหเพื่อนๆนี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับ crypto ที่ถือ XRP อยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งเรามาดูในฝั่งของเชิงเทคนิคกันบ้าง จริงๆ แล้วผมได้มีการวิเคราะห์ไปแล้วว่ามีการเบรกในฝั่งของ Triangle ออกมานะครับ มีการกลับมา retest ยังไม่หลุดโครงสร้างในฝั่งของขาขึ้นเลยนะครับ เพื่อนๆ สามารถใช้ trend line ขาขึ้นในการ run trend ได้นะครับ Target คร่าวๆก็อยู่ที่ 0.8 ไปจนถึง 1 ดอลลาร์โดยประมาณสำหรับ XRP นั่นเอง ใครที่ได้ทำตามแผนหรือเพื่อนๆเหาฉลามเนี่ยก็ลอง run trend กันต่อไปเนาะก็รอดูว่าเราจะได้ TP กันตามเป้าหรือเปล่านะครับ หวังว่าเราจะได้ TP กันทุกคนเนาะเพื่อนๆ อีกหนึ่งเหรียญที่ร้อนแรงนะครับสำหรับเพื่อนๆ community ของผมนะครับเราได้ช้อน AVAX กันมาเหมือนกัน และผมก็ได้อัปเดต AVAX ไปในคลิปเมื่อวานด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าทันเนาะซึ่งผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวของ AVAX นะการย่อลงมาแถวๆ low เดิมตรงนี้ก็ยังเป็นโซน QM อยู่นะครับก็สามารถเข้าเทรดได้ แต่เขาอาจจะไม่ย่อลงมาถึงก็ได้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ bullish พอสมควรนะครับใน H4 ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้อยู่นะครับมีแท่งแรงซื้อกลับขึ้นคืนด้วย ผมจะมองว่าในภาพของ AVAX เนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จะไปต่ออยู่เนาะก็ลอง run trend กันต่อไปนะครับผมได้บอกไปแล้วนะในคลิปเมื่อวานว่า AVAX เนี่ยมีโอกาสที่จะ break high ออกไป ฉะนั้นเราลองวัด target จากฟิโบนัชชีกันดูนะครับว่าเขามีโอกาสที่จะไปถึงไหนได้บ้างนะครับ target ถัดไปนะถ้ามีการเบรกปิดแท่งเทียนสวยๆเหนือโซนนี้เนี่ย เป้าถัดไปของ AVAX เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 63 ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ มาสรุปแนวโน้มของ Bitcoin ให้เพื่อนฟังกันและกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่ากราฟก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งกรณีนี้ผมจะโฟกัสฝั่งขา short เนาะแต่ผมอาจจะไม่ได้กดนะครับ หรือจะกดเนี่ยก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะไปวางแผนกับเพื่อนอีกทีหนึ่งผมอาจจะรอแถวๆโซนขอบบนเนาะเพราะว่าจะมีสภาพคล่องแล้วก็จะรอแท่งเทียนในการปรับตัวขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะเพราะว่าใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ Stochastic เนี่ยลงมา reset แล้วผมก็เลยยังไม่อยากไล่ short ตอนนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเขาจะร่วงไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังมีแผนในฝั่งของขา long รองรับเราอยู่นะครับ ก็จะมองเป็นการลงมา retest ในฝั่งของแนวรับจากฟิโบนัชชีเนาะที่เราได้รอกันนะครับ หรือโซนกรอบ sideway นะครับ จะเห็นว่าราคามีการมา test แถวๆโซนนี้โซน 70,000เนี่ยจะเป็นกรอบ sideway ของผมพอดีนะครับฉะนั้นแผนก็มีอยู่ 2 กรณีด้วยกันนะครับ ราคาไปทางไหนแล้วก็ค่อย action กรณีนั้นนะ เมื่อไปถึงโซนที่เรารอนั่นเองนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆประมาณนี้นะ ใครที่อยากเข้ามาจอยกันในห้องไลน์เทรดเหาฉลามนะครับเพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code Line หรือใครที่ไม่สะดวกเทรดฟิวเจอร์ประจำนะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัคร member YouTube ได้แผนก็จะเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเหมาะกับกลุ่มไหนก็ลองพิจารณาวาง เพื่อนๆมองว่าตัวเองเหมาะกับกลุ่มไหนเนี่ยก็ลอง support ผมได้นะครับทั้ง2ทางเลยเลยกันเนาะยังไงดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ